สามัญสามพันสานกามโมสััอนนี้ก็ไม่กลัวนะครับกำลังเตรียมข,ข,ของหวานนะครับสัมมาสามพัทสามกา ลาบะลนทุกทุกแ่งรัวันเดี้ไม่ได้บอกวนีธรมนะคั้จนนคราบนทานมีทุติยามปีพู้อัางตาะเัินทานามีทุติยามปีธรรมาบะเดิน विया โยจัพูมาโมหะมะระตะโวตัมมะวะตะโตลาวีโมตุมาจามะจัมไม่ได้เลยคนเน้นซานก็เหมือนกันนะจําไม่ได้เลยจําไม่ได้เลยหรอจําไม่ได้ bự cái nó lớn chậm mấy đây lúc này đi làm quân lấy là, chỉ đông bộ như thế này đi đi qua bàn nào bữa mà ngay ừ. <cười> <cười> <Lớm ngay cười> <Từng> à bàn như thế này rồi mẹ ẩm lên là lắm mà lớn ngay đây lớn ngay lớn โอ้เสลิมพี่มาไฮย,ยอ่ะโอ้ยเราไม่มีเอ็มไม่มีหัวปักตรงนี้เสียแล้วเนี่ยดมไหมถึงม,มอือมันไม่เห็นแล้วนะมันปิดหมดแล้วนะก็จำไม่ได้นะจำไม่ได้นี่ก็จะจำไม่ได้แล้วนะเราแหวันมันก็จำได้เนืเ้อ <c oughs> ฝันมันก็ไปหมดแล้วด้วยฮะก็ได้กินข้าวย้อนเขาน่ะทำไมจะจำไม่ได้ล่ะวันเดียวตุนเนาะเขาเปลี่ยนกันไปทุกเช้าทุกเช้าเนี่ยเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวลูกมายังมีแน่เลยลูกที่หน้าเออโอ้เนี่ยเนี่ยอยู่ในนี่เออนี่ไปอยู่ปฏิวัติศรีธรรมะ ท่านโตเนี่ยเล่นแล้วนี่จำไม่ได้เล่นะอ่ะ

ยังสอบใจอ่นหนังสือคิมนนคมากอ่านหนังสือเรื่องหลังเท้าวลัเเลเี่ยจะใสาอารมตามนั่นวายุ่ไหน,น